สวัสดีนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูงานวางระบบท่อระบายน้ำภายในโครงการ คือวางท่อระบายน้ำใต้ถนนคอนกรีตภายในโครงการ คือถนนที่เรากันไว้เป็นทางสาธารณะ โอเคไหมครับพอดีจังหวะได้พอดีเลย บ่อพักมาส่งช้านิดนึง <laughs> นะครับบ่อพักมาส่งช้านิดนึงแต่หน้างานเราก็รันต่อไป ตีความหมายทุกเรื่องเป็นเรื่องดี เมื่อคืนนี้ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วมั้ง น้องบอสปวดท้องนิดหน่อย ก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เดินทางไปกลับกินเวลาอีก1 ชั่วโมง เมื่อคืนนี้เลยนอนดึกเลย นะครับสิ่งที่ผมเล่าเรื่องนี้เพราะว่า อยากให้ทุกๆคน ได้เข้าใจประเด็นในเรื่องของการที่เราจะรอพร้อม เราจะรอพร้อมเราจะรอทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว จะรอให้อะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นอย่างที่เราคิดแล้วเราถึงจะลงมือทำ หรือค่อยๆที่จะลงมือทำไม่มีอยู่จริงครับ มีสองอย่าง อยู่ที่เราเลือกจะลงมือทำหรือเลือกที่จะไม่ลงมือทำการที่เราเพิกเฉยการที่เรานิ่ง ไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นคือ เราเลือกที่จะไม่ลงมือทำนะ โอเคไหมเมื่อคืนนี้ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งน้องบอสปวดท้อง น่าจะกินหมูกรอบตอนเย็นเยอะหรือเปล่า <laughs> พาไปโรงพยาบาลกรุงเทพ นะครับ เดินทางกลับไปประมาณ1 ชั่วโมง กำหนดการที่เราคิดไว้ว่าเราจะต้องตื่นกี่โมงทำอะไรบ้างอะไรยังไง มันก็จะคาดเคลื่อนไป เห็นไหมครับมันก็จะคาดเคลื่อนไปมันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาตลอด เราลองสังเกตจากตัวเราเองก็ได้ ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะทำตรงนี้ตรงนี้1 2 3 4รอ1 2 3 4อย่างนี้ก่อนถึงจะทำ โอกาสที่จะได้ทำโคตรน้อย เลือกที่จะทำเถอะครับ โอเคไหม เลือกที่จะทำ เพราะเหตุการณ์ในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกันตอนนี้วางท่อระบายน้ำภายในโครงการ นะครับงานวางท่อระบายน้ำภายในโครงการ ให้ทีมงานเราเห็นภาพท่อระบายน้ำภายในโครงการหมายในความหมายคือ ท่อที่เราวางใต้ถนนคอนกรีต หรือว่าถนนที่เรากันไว้เป็นทางสาธารณะภายในโครงการของเราเฟส 7เรากันถนนกว้าง6 เมตร 50งานลึกประมาณน่าจะ80 เมตรได้ไหมจากหลังที่1ถึงหลังที่7ประมาณนี้80 กว่าเมตร เราเทแล้วถึงหลังที่4ตอนนี้2รอบที่เทไปถึงหลังที่4รอบแรก1ถึง3รอบที่2หลังที่4หลังเดียว รอบนี้เท5 6 7จบงานถนนภายในโครงการ ใครจำได้บ้างว่าท่อระบายน้ำเราใช้ขนาดเท่าไหร่ ท่อระบายน้ำเราใช้ขนาด60 เซนแล้วก็40 เซนบ่อพักก็ขนาดใหญ่ นะครับบ่อพักมันก็จะสัมพันธ์กับ ขนาดท่อของเรานั่นแหละ โอเคไปดูด้วยกันเลยตอนนี้ผมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเฟส 7เรานะฝั่งตรงข้ามจะมีถนนคอนกรีตที่จอดรถจอดอะไรได้นะครับเป็นที่ของชุมชนเขา แล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตที่วิ่งผ่านเข้าไปในชุมชน นะฮะตอนนี้ที่ขามทะเลสอก็มีการพัฒนามีความเจริญเติบโตเยอะมากๆที่ดินราคาขึ้นเยอะมากๆนะฮะแปลงคงเรายังเหลืออยู่นะครับแปลงคงเรายังเหลืออยู่ มีทีมงานที่น่ารักของเรามาด้วยนะครับ รถสีแดงๆลูกศิษย์สัมมนาสด ลูกศิษย์สัมมนาสดมาพัฒนาที่โคราชวันนี้แวะมาเที่ยวหน้างาน นะฮะ ไม่ให้ดูทะเบียนรถเดี๋ยวจะจำได้ <laughs> วันนี้มาเที่ยวเนี่ยมาเจอพอดีปกติเขาจะโทรมาล่วงหน้าก่อน นี่คือถนน คอนกรีตด้านหน้าโครงการเรา ถนนคอนกรีตด้านหน้าโครงการเรา แล้วก็ถนน ภายในโครงการที่เรากันไว้6.50 เมตร นี่แหละครับคือแนวท่อระบายน้ำที่เราวาง อันนี้คือตำแหน่งบ่อพักนะคือแนวท่อระบายน้ำที่เราวาง ถามสวัสดีนะครับ พาทีมงานดูงานท่อ
มันขาดตรง เสา
ครับ
ระยะเสาระยะห้องนิดหน่อย
ได้ครับ เราจะชักล่อง ตอนที่เราเทเพื่อที่จะให้น้ำ ไหลลงบ่อพัก บ่อพักถ้าสังเกตดูเราจะวางระหว่างแนวเขตบ้านสองหลัง เพื่อที่จะให้ท่อระบายน้ำรอบบ้านหรือว่าท่อระบายน้ำภายในบ้านนะครับ มันลงตรงบ่อพักนี้ เนี่ยบ่อพัก เราจะวางระหว่างบ้านสองหลัง นะครับแล้วเราออกซ้ายขวาเลยนะท่อระบายน้ำภายในบ้านเนี่ยเราออกซ้ายขวาเลย โอ้โห อันนี้คือบ่อพักเล็กใช้กับท่อขนาด40เซน นะครับน่าจะประมาณสูงน่าจะประมาณ60ได้60คูณ60ไอตัวบ่อพักใหญ่เนี่ยสูงเมตร คูณเมตร20ใช้กับท่อขนาด60เซนในตัวใหญ่ บ่อพักก็ต้องแจ้งล่วงหน้าเหมือนกันนะเหมือนเขาไปเอามาจากที่อื่นให้ นะฮะ ก็เลยรอกันหน่อยนึง หน้างานก็จะประมาณนี้ พี่ใหญ่ไม่เข้าไปนะครับ เข้าไปดูได้ เหยียบนี่เลยก็ได้ครับนี่ บ่อพัก กำลังเชื่อมท่อที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้อยู่ บ่อพักเราจะวางลงประมาณนี้ ทีมงานเรารุมช่วยกันครับเนื่องจากบ่อพักมาช้าทีมงานเรารุมช่วยกัน ตามปกติประมาณ4 โมงนี่จะต้องได้กบดินแล้วนะ แต่นี่เราบ่อพักไหน เราหาระดับก่อนนะครับหาระดับหาระยะก่อน ป้าครับ ให้เฮียก็ผ่านนะฮะ โอเค หาระดับแล้วก็ขุดหลุม ปกติเราจะวางระยะห่างจาก แนวเขตหรือแนวกำแพงประมาณ50เซน ประมาณ50เซน จะไม่ได้วางชิดแนวเขตหรือว่าแนวรั้วเราเลยนะ จะวางประมาณ50เซน บรรยากาศดีมากขอบคุณครับนี่บรรยากาศโดยรอบ แปลงคงเหลืออีก1ไร่1งาน แปลงคงเหลืออีก1ไร่1งานใครสนใจสอบถามมาได้นะครับ 4,900 บาทต่อตารางวา บ่อพักใหญ่ เขาก็จะวางเชื่อมอย่างเงี้ย แล้วก็ ปูนปิดตามขอบ แล้วปิดเฉพาะขอบด้านบน บ่อพักใหญ่ แล้วท่อระบายน้ำภายในบ้านก็จะถูก มาเชื่อมกับบ่อพักนี้แหละครับเราก็จะเจาะด้านข้างนะ เจาะรูด้านข้างเราใช้ท่อ PVC 4 นิ้ว เชื่อมออกมาเพื่อที่จะระบายน้ำลงบ่อพักตรงนี้ ใช้ท่อ PVC นิ้วสวัสดีครับพี่สมเกียรติคุณสมชายคุณพงศกร คุณอรัญญาโบตันนะฮะ ทีมงานช่างของเรากำลัง ปิดรอยขอบอยู่ปิดขอบปูน ปิดขอบ แนวท่อ รอยต่อระหว่างท่อ ท่อแต่ละท่อนก็จะยาว1 เมตรนะ60 เซนนี่หมายคือวงในนะ60 เซน วงกว้างของ ท่อวงใน60 เซนแล้วแต่ละท่อนจะยาว1 เมตร อันนี้เราก็จะวิ่งยาวมาเลยครับยาววูบพอมาถึงแนวเขตระหว่างบ้านอย่างเงี้ยอย่างเช่นหลังที่5กับหลังที่6ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่วางบ่อพัก อันนี้ก็จะเป็นจุดที่วางบ่อพัก รถแมคโครมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันดูมุมนู้นกัน ดูมุมนู้นกัน ทีมงานแมคโครเราคือทีมงานประจำนะครับน้องนัทแมคโคร วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัว หลังที่7ทีมงานขุดวางท่อระบายน้ำรอบบ้านก็ยังคงดำเนินการต่อไป นี่ที่เราฝากบอกกับท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนเห็นไหมครับ เวลามีการขุดแนววางท่อระบายน้ำภายในโครงการอย่างนี้แล้วเรามีงานเสาไฟเรียบร้อยแล้วให้ใส่เหล็ก ค้ำเสาไว้นะค้ำยันเสาไว้ ไม่งั้นอาจจะเอียงจะทรุดได้แล้วท่านหนักก็คือถึงขั้นที่จะล้มได้ ปรับดินนิดหน่อยเพื่อที่จะวางบ่อพักต่อไป รอบนี้จัดให้สุดซอยเลยครับ5 6 7จัดให้สุดให้ปิดงานไปเลย ถ้าบ่อพักมาตามระยะเวลาเสร็จแล้วแบบนี้ เราไม่ได้สั่งเขาล่วงหน้าเลยแหละสั่งเขาแค่วันเดียว <laughs> พอดีรถแมคโครเขาว่าง2 วันวันนี้กับวันนี้เราเลยรีบจัดก่อน ลักษณะนี้เขาเรียกว่าการเทลีนนะครับเนี่ย คือเทลีนคือเทปูนหยาบ ก่อนที่จะวางท่อเทลีนก่อน นะ หลังจากปิดรอยต่อระหว่างท่อเรียบร้อยแล้ววางบ่อพักเรียบร้อยแล้ว พอปูนหมาดๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะกบหลุมได้นะครับกบดินได้แล้วพอปูนหมาดๆนะ กบดินได้แล้ว กบดิน ก่อนที่จะเทก็ต้องอัดน้ำลงไปอีกนะ ตำแหน่งที่มีรอยท่อที่เราขุดท่อลักษณะนี้ ดินจะยุบลงเยอะพอสมควรหลังจากที่เรากบดินลง แล้วเราอัดน้ำลงไปนะครับ เปิดน้ำปล่อยไว้เลยปล่อยน้ำไว้เลย ดินมันก็จะยุบตัวเซ็ตตัวลงอีก แล้วเราก็ต้องมาเพิ่มดินอีก ถ้าเราไม่อัดน้ำไม่อัดให้ดีให้อัดไม่อัดดินให้ดี มันจะยุบหลังจากที่เราเท ถนนแล้วทีนี้ถนนเรามันจะแตกร้าวได้ง่ายขึ้น ระยะห่างประมาณ50 เซนนะครับจากแนวเขต กำแพงรั้วของเราเนี่ย ไม่ใช่ไปวางท่อจนชิดกับแนวกำแพงนะเพราะว่า รั้วของเรามันก็จะมี footing มีคานด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจจะทรุดอาจจะยุบได้ ระยะห่างประมาณ50 เซนจากแนวกำแพงออกมา ถึงจะเป็นแนวการวางท่อระบายน้ำ ที่เราเห็นคือ ระยะของถนนภายในโครงการของเรานะครับ ก็จะเป็นการเทคอนกรีตในโอกาสต่อไปหลังจากที่มีการวางท่อ กบดินเรียบร้อยแล้ว โอ้ ปกติทีมงานช่างผู้รับเหมาเราจะเลิกงาน5 โมง วันนี้น่าจะมีการเลทนิดหน่อยเพื่อให้งานจบโปรเจกต์ เพื่อให้งานจบโปรเจกต์ ท่อที่เราเห็นอยู่คือท่อระบายน้ำ ภายในโครงการหรือว่าท่อระบายน้ำใต้ถนนภายในโครงการ ใช้ท่อขนาด60 เซนนะครับ ความกว้างของท่อของวงในมัน60 เซน มันจะมีท่อ อัดแรง ธรรมดากับอัดแรงเสริมเหล็กนะท่อ มันจะมีท่ออัดแรงธรรมดากับอัดแรงเสริมเหล็ก เราก็ลองเลือกใช้ตามความเหมาะสมของเราก็แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับสารวัตรนักล่า อ๋อ รถแมคโครก็จะหิ้วบ่อพักมา หิ้วท่อมาวาง รถแมคโครเล็ก ตามภาพที่เราเห็นอยู่1วันคือวันละ 4,000 เนี่ย ตามรอบนี่คือต้องจบงานได้แล้ว <laughs> 4:30 เกือบ5 โมงจะต้องจบงานได้แล้วแต่วันนี้เหลืออีกพอสมควร คำนวณจากระยะเวลาแล้วน่าจะจบงานประมาณ 6:30 วันนี้น่าจะจบงานประมาณ 6:30 พิเศษพิเศษ เดี๋ยวต้องให้ทีมงานช่างไปซื้อเครื่องดื่มมา รองท้องกันสักหน่อย หลบแดดนิดนึงหลบแดดนิดนึง นะครับภายในบ้านหลังที่7หลังที่7น่าอยู่ส่วนตัวผมชอบหลังที่7นะริมสุดแล้วก็ส่วนตัว ริมสุดแล้วก็ส่วนตัว สวัสดีครับคุณเกษลินนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home Phase 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพาทีมงานเราดูงานวางท่อระบายน้ำภายในโครงการ ท่อตัวนี้ถ้าตามหลักจริงๆนะครับตามกระบวนการขั้นตอนจริงนะท้องถิ่นอบต.จะต้องยินยอมรับทราบเพราะทางที่เรายกให้สาธารณะ ทางที่เรายกให้สาธารณะหลังจากที่เราจดทะเบียนแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วแสดงเจตนาว่าโอเคมีการแบ่งถูกต้องชัดเจนเขาเรียกว่าการจดทะเบียนแบ่งแยกหลังจากแบ่งแปลง นั่นแสดงว่าตกเป็นสาธารณะโดยสมบูรณ์แล้ว เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็ต้องมาดูว่าหน่วยงานไหนเป็นคนที่ดูแลต่อ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ว่ารับมอบไม่รับมอบนะ ถือว่าเป็นของหลวงแล้วว่างั้นเถอะอะ หน่วยงานไหนที่ดูแลมีงบประมาณหรือไม่มีงบประมาณอะไรไงก็ว่ากันตามนั้น ส่วนกระบวนการขั้นตอนของการพัฒนาก็ต้องตามแบบของท้องถิ่นเขานะครับอันนี้สำคัญมากๆนะท่านเจ้าของโครงการมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจประเด็นนี้ จะต้องผ่านหน่วยงานที่รับผิดชอบ โอเคนะครับสำคัญมากๆเราถึงให้ผอ.ช่างหัวหน้าช่างทีมงานช่างที่น่ารักของเราในพื้นที่เป็นคนดูแบบเขียนแบบอะไรให้ต่างๆนานาเพราะมันจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยกับงานอื่นที่เกี่ยวเนื่องกัน เข้าใจไหมกับงานอื่นที่เกี่ยวเนื่องกัน โอเคนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูที่เป็นยังไงบ้าง วางบ่อพัก ไอตัวสี่เหลี่ยมๆมีรูนี่บ่อพัก มันมีแบบหักมุมก็มีนะครับหัก ช่องหักด้านข้าง อันนี้เป็นช่องตรงเพราะเราวางแนวตรงถ้าเราวางโค้งซ้ายขวามันก็จะมีอีกต่างหากนะ ต้องสั่งเขา ปรับระดับหน่อยนึง ในส่วนของงานเกี่ยวกับ งานวางท่องานถนนอะไรพวกนี้เราก็จะ ให้ทีมงานเรา ทำนอกรอบพิเศษ ทำนอกรอบพิเศษนะครับ จะต้องมีการปรับกันในระดับบ่อพัก slope นี่เราจะให้น้ำไหลออกไปด้านหน้านู้นนะครับ slope นั่นแสดงว่าตำแหน่งของถนนมันก็จะสูงขึ้นมาเรื่อย หลังที่7ก็จะสูงกว่าหลังที่1ระยะของถนนนะ แต่ความหนาคือเท่ากัน จุดบ่อพักจะใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะได้ระดับได้ระยะ แต่พอตอนท่อจะง่ายเพราะท่อมันจะมี ปากท่อที่เขาจะสวมกัน ปากท่อที่เขาจะสวมกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างาน Enjoy Home เฟส 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา กำลังวางท่อระบายน้ำภายในโครงการนะครับ กำลังวางท่อระบายน้ำภายในโครงการ บรรยากาศตอนเย็นพอดี หลังที่5ทีมงานสีเราก็กำลังเก็บงานอยู่ รอบสองแล้วรอบสองเก็บรายละเอียดต่างๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลังที่5หลังที่6แล้วก็หลังที่7หลังที่7ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว งานต่อไปก็จะเป็น ติดตั้งบัวตกแต่งรอบนอกไง บัวตกแต่งรอบนอกมาติดตั้งแล้วได้แล้วนะครับ บัวที่อยู่ ด้านบนกับด้านล่างตามช่องหน้าต่างช่องแสงต่างๆครับเห็นไหม ใช้บัวขนาด3 นิ้ว ใช้บัวขนาด4 นิ้วเลย4 นิ้ว ระยะบ่อพักไม่ได้ ต้องแต่งบ่อพักใหม่ เหมือนในฐานด้านล่างระดับมันไม่ได้ ร้อนเหมือนกันนะครับยืนตากแดดเมื่อกี้ เป็นไงกันบ้างครับท่านเจ้าของโครงการขอนั่งพักสักหน่อยขอนั่งพักสักหน่อย พาทีมงานเรามารับชมหน้างาน Enjoy Home เฟส 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เฟสนี้แบ่งรอบแรกได้7หลังสร้างบ้านได้7หลัง7แปลงสร้างบ้านได้7หลังมีแปลงคงเหลืออีก1หลัง ตามปกติจะต้องแบ่งได้8แปลงย่อยถูกไหม แล้วก็แปลงคงเหลือ1แปลงเป็นแปลงที่9แต่ทีนี้เขาตีความหมายว่าแปลงถัดกันไปซึ่งเดิมเป็นของคนคนเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะมีการแบ่งเกิน3ปีแล้วก็ตามแต่คนเดิมยังคงครอบครองอยู่เพิ่งมีการโอนไปยังไม่ถึง3ปี โอ้โหรายละเอียดเยอะแยะมากมาย นะครับล่าสุดทีมงานเราโทรสอบถามมาเจอที่3แปลง3แปลงเป็นพี่น้องกันนะ แปลงติดกันเลย3แปลงเป็นพี่น้องกันเป็นแปลงติดกัน แล้วเขามองเห็นโอกาส นะอยากที่จะซื้อเหมาไว้ทั้ง3แปลงเลยเพราะราคา ไปได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมี ก็เลยอยากที่จะซื้อทั้ง3แปลง3แปลงเป็นพี่น้องกันแบ่งออกมาเกิน3ปีแล้วคำถามคือ สามารถแบ่ง ย่อยได้หรือเปล่าหรือว่าแบ่งเกิน10แปลงได้หรือว่าแบ่งเกิน9แปลงได้หรือเปล่า เพราะกฎหมายเขาบอกว่าตั้งแต่10แปลงขึ้นไปต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรร นะครับแต่ที่ทีมงานเราเจอคือที่3แปลงเป็นพี่น้องกันคนละ1ไร่3คน แบ่งออกมาเกิน3ปีแล้ว สรุป กฎหมายเขาใช้คำว่าเป็นแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกัน เป็นแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกันนั่นแสดงว่าถึงแม้ว่าเราจะซื้อที่3แปลงจากบุคคล3คน เป็นแปลงติดกันนะ3แปลงจากบุคคล3คน และแบ่งเกิน3ปีแล้ว เมื่อเราแบ่งตั้งแต่10แปลงขึ้นไป ก็ต้องเข้าข่ายจัดสรร เพราะถือว่าเป็นแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกัน ชัดเจนไหมครับมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้นะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ และสำคัญมากๆเราทุกๆคนจะต้องมีทีมงานที่น่ารัก มีเจ้าหน้าที่ที่น่ารักปรึกษาหารือพนะท่านปรึกษาหารือคนที่เขาดูแลผิดชอบเกี่ยวกับ ข้อกฎหมายระเบียบต่างๆพวกนี้ ห้าม ฟันธงเองห้ามตีความเอง โดยที่เข้าใจว่ามันได้เนี่ยกฎหมายก็เขียนว่ามันได้ ระยะเวลาเขาบอกว่าได้ ห้ามลืมเกี่ยวกับคำว่าดุลยพินิจ รายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับถ้าเราไปวางเงินมัดจำหรือว่าซื้อที่มาแล้วแบ่งต่อไม่ได้ ผิดคอนเซปต์ของการเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกไม่สนุกแล้วนะสำหรับทีมงานเราทุกๆคนการเริ่มต้นสร้างบ้านหนึ่งหลังแรกทุนที่เรามีอยู่เงินที่เรามีอยู่จะต้องเอามาสร้างบ้าน ไม่ใช่เอาไปจ่ายค่าที่ โอเคไหม ทุนที่เรามีอยู่จะต้องนำมาสร้างบ้านจริงๆไม่ใช่ไปจ่ายค่าที่หมดแล้วก็แบ่งต่อไม่ได้เนี่ยเครียดเลยนะครับกระบวนการขั้นตอนก่อนที่จะทำสัญญาจะซื้อจะขายวางเงินมัดจำไม่เกิน 10% ต้องรู้ว่าไปต่อได้เข้าใจไหมต้องรู้ว่าไปต่อได้และการที่รู้และเข้าใจว่าไปต่อได้เนี่ยต้องเป็นการไปต่อได้ จากบุคคลที่มีหน้าที่รับผิดชอบในด้านนั้นๆไม่ใช่ไปต่อได้ระหว่างของเราเองระหว่างพี่น้องเราระหว่าง กูรูโค้ชต่างๆที่เราไปปรึกษาไปสอบถามเข้ามาไม่ใช่นะ มันมีการตีความที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพื้นที่ ทำเล อะไรล่ะสังคมการเมืองต่างๆในพื้นที่นั้นๆเราเคยฝากกันแล้วนะห้ามไปอ้างว่าที่นู่นได้ที่นี่ได้ ไม่มีประโยชน์ โอเคนะครับ เขาสามารถที่จะ ใช้ดุลยพินิจเบื้องต้นได้ โอเค แต่เขาก็จะมีทางออกที่ดีให้ นะครับ ทีมงานเราเจอที่3แปลงก็ขอให้ได้ แบ่ง3แปลงตามความตั้งใจ ถ้าเราเจอที่ที่ดีสามารถแบ่งย่อยได้เราสร้างจุดตรงนั้นเราดึงน้ำดึงไฟดึงสาธารณูปโภคมาแล้วเราพัฒนาอยู่จุดเดิมมันก็คือความคุ้มค่า คุ้มค่ากว่าที่เราจะกระโดดไปกระโดดมา โอเคนะ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง ดูงานต่อที่เรา อันนี้คือบ่อพักเราก็จะก่อเพิ่มมาอย่างนี้นะครับบ่อพักจิ๋วนั่นนี่ บ่อพักจิ๋วรอบบ้าน ใช้ท่อใยหิน หน้า6แล้วก็บ่อพักขนาดเล็ก40 คูณ 45ประมาณนี้มั้ง40 คูณ 45ถ้าบ่อมันต่ำแล้วก็ ก่อขอบบ่อขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วค่อยมาแต่งฝาเอาภายหลัง ลงใหม่แล้วลงใหม่แล้ว งานใหญ่มันเป็นงานหนักนะ เวลาใช้แรงงานคนบางส่วนนี่ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวัง ใช้พลังเยอะ ใช้พลังเยอะ ต้องระมัดระวังตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมทุกๆคน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน นะครับถ่ายรูปจะได้เอามาโพสต์แบ่งปันให้กับทีมงานเรา วันนี้ตามกำหนดการของเราเนี่ยจะประมาณ 6:30 น <laughs> นะครับจัดไป ตอนนี้เราถึงงานระวางระบบท่อระบายน้ำ ภายในโครงการ หลังที่5 6 7จะจบเร็วๆนี้ นั่นแสดงว่าเฟสนี้เราจะปิดงานเร็วๆนี้แล้วนะครับ นะ ตอนนี้เราถึงงานวาง ระบบท่อระบายน้ำภายในโครงการหลังที่5 6 7ถือว่าเป็นสุดซอยแล้ว สุดซอยแล้วนั่นแสดงว่า เฟส7จะปิดงานเร็วๆนี้ นะครับเผลอแป๊บเดียวต้องไปลุยงานเฟสใหม่อีกแล้ว ทีมงานเราได้ย้ายสถานที่ได้ย้ายสิ่งแวดล้อมโดยรวมนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังคงหากินอยู่ในน่านน้ำตรงนี้แหละครับ โอเคนะแต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้ทุกคนเห็นก็คือ กรณีที่เราสร้างแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรก้าวหลังลงมาตามพรบการจัดสรรที่ดิน ความสนุกของมันคือความเร็ว นะครับและจุดเด่นจุดดีที่เราสามารถเริ่มต้นได้เลยคือเราสามารถเริ่มต้นได้จากหนึ่งหลังแรกจริงๆ มันไม่ได้เรื่องไกลเกินฝันไกลเกินเอื้อมเห็นไหมเผื่อแป๊บเดียวไปเฟสใหม่อีกแล้วขยับที่อีกแล้วเปลี่ยนใหม่อีกแล้วขึ้นโปรเจกต์ใหม่อีกแล้ว สนุก นะครับบางครั้งอยู่ที่เดิมนานๆก็น่าเบื่อ จริงไหมครับ ตัดสินใจเล่นเกมสนุกๆนี้ด้วยกันดีไหมครับท่านเจ้าของโครงการหรือว่าทีมงานเราทุกๆคน โฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเอง เราชอบแบบไหนอะไรแบบไหนก็ตามสไตล์ของเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพื่อนทำโครงการจัดสรร500หลังอยากมีโครงการจัดสรรเหมือนเพื่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินเลย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร โฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเราเอง มีความสุขในรูปแบบของเรา หนึ่งหลังก็สามารถเป็นเจ้าของโครงการได้หนึ่งหลังก็สร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างความแตกต่างให้กับ ตัวเราเองได้ ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมก็เริ่มต้นจากหนึ่งหลังตอนนี้เฟส7กำลังจะจบเฟส8เจอกันเร็วๆนี้ โอเคนะอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย